ข้อนี้เป็นภาพสถานการณ์ที่เราเจอนะครับในช่วงมกราถึงเมษาแต่ว่า พอถัดมาเนี่ย ในเดือนพฤษภานะครับ ซึ่งเดือนพฤษภาเราก็จะมาประกาศตัวเลขกันในช่วงเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ ก็พบว่าเงินเฟ้อตอนเนี้ยสูงขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับรู้ทันวันรีไทร์นะครับ ซีรีส์เพื่อการเกษียณสำหรับผู้ที่อยากให้เงินทำงานนะครับ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือไปเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นประเด็นฮอตฮิตในตอนนี้เลย ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อครับ ที่ เราจะได้รู้ว่า มันคำนวณมายังไงนะครับ ที่มาเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไง เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตในอนาคตข้างหน้าของเราต่อไปครับ ไปพบกันได้เลยครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อครับ ก็อัปเดตข้อมูลให้เลยนะครับ ในช่วงพฤษภาช่วงมิถุนายนนี้ครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อเนาะ อันนี้เราก็ได้ข้อมูลนะครับมาจากทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของทาง ที ที บี นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขา cover เวลาใน ช่วงเดือน มกรานะครับ ถึงเดือนเมษาครับ ซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเงินเฟ้อก็ค่อนข้างร้อนแรงแล้วนะครับ ก็ติดอยู่ในช่วงสีแดง สีแดงก็คือเมื่อเทียบกับปีก่อนๆ อันนี้มองตามแนวนอนนะครับ จะสังเกตว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลย ตัวอะไรที่เป็นตัวผลักดันให้เกิดเงินเฟ้อบ้างนะครับ ถ้าดูแบบเร็วๆ ก็คือเรื่องของ ราคาอาหารนะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ว่าในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาประมาณ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ มีช่วงเวลาที่สูงไหมก็มีนะครับ อย่างในช่วงปี สองพันแปด อย่างเงี้ย ก็เกิดเงินเฟ้อในอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านอันนี้ในช่วง สองพันยี่สิบสอง ช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว แล้วก็อีกอันที่เยอะมากๆเลยก็คือเรื่องของ เงินเฟ้อทางด้านการเดินทางนะครับ การขนส่งเนี่ย transport ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่สูงมากๆเลยในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ข้อนี้เป็นภาพสถานการณ์ที่เราเจอนะครับ ในช่วงมกราถึงเมษา แต่ว่า พอถัดมาเนี่ย ในเดือนพฤษภานะครับ ซึ่งเดือนพฤษภาเราก็จะมาประกาศตัวเลขกันในช่วงเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ ก็พบว่าเงินเฟ้อตอนเนี้ยสูงขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประเด็นก็คือ เอ๊ะ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เราบอกเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีเนี่ยมันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เทียบกับอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นครับอยากจะให้ รู้จักกันก่อนนะครับ กับดัชนีหนึ่งที่เขาเรียกว่า ซี พี ไอ นะครับ หรือเรียกว่า Consumer Price Index ซึ่งเป็นดัชนีสะท้อนเงินเฟ้อครับ แน่นอนดัชนีที่สะท้อนเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็เหมือนจะเอาราคาของ สินค้าและบริการต่างๆนะครับ ที่นำมาใช้รวมกัน พอรวมกันเสร็จ เราเรียกว่าเหมือนกับรวมกันเป็นตะกร้านะครับ พอรวมกันเป็นตะกร้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าณเวลาเวลาหนึ่งเนี่ย สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆนะ มีราคาสินค้าและบริการโดยเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วเราก็เทียบดูนะครับ มองไปข้างหน้า มองย้อนกลับมาข้างหลัง จะได้รู้ว่า เออ ตอนเนี้ยเมื่อเทียบกับที่ผ่านมาแล้ว ราคาของมันแพงขึ้นขนาดไหนนะครับ หรือว่าราคาของมันถูกลงไหมยังไงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ทีนี้เนี่ยเราจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าตัว ซี พี ไอ ที่เอาไว้ใช้เป็นตะกร้าสัดส่วนของเงินเฟ้อเนี่ย ย้ำว่าในประเทศไทยนะครับ ในบ้านเราเนี่ยประกอบไปด้วยสัดส่วนอะไรบ้าง อ่า ความรู้พื้นฐานอย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกองดัชนีเศรษฐกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เลยเนี่ย เราบอกว่าปัจจุบันเนี่ย เราปรับตัวเลขฐาน หนึ่งร้อย นะครับ โดยใช้ปี หกสอง เป็นฐาน ดังนั้นถ้าใครไปดูตัวเลขฐานในปี หกสอง นะครับ เราจะตั้งฐานไว้ที่ หนึ่งร้อย ซึ่งฐาน หนึ่งร้อย เนี่ยประกอบไปด้วยสัดส่วนที่เป็นหมวดอะไรบ้างนะครับ เราพบว่าสัดส่วนของกลุ่มค่าใช้จ่ายนะที่ใช้ในเรื่องของการบริโภคต่างๆนะครับ ของที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยพบว่ามีสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในกลุ่มของอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นส่วนของที่เป็นอาหารนั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ จะเป็นสัดส่วนอื่นๆละ อย่างเช่นเรื่องของเครื่องนุ่งห่มนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า เรื่องของเคหสถานนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยค่าเช่าบ้าน หรือว่าค่าซ่อมแซมบ้านต่างๆเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนเยอะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นสัดส่วนเยอะๆก็คือเรื่องของการขนส่งยานพาหนะนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าจำง่ายๆเลยนะครับ เรื่องประเด็นใหญ่ๆที่ทางฝ่ายคนทำนโยบายนะครับ หรือว่าฝ่ายที่เก็บข้อมูลเนี่ยให้ความสำคัญก็คือ หนึ่ง ค่าอาหาร สอง ก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ สาม ก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง อันเนี้ยก็เป็นหลักๆเลยนะครับ ที่เราเอาไว้ใช้ในการคำนวณเรื่องของตะกร้าเงินเฟ้อครับ แน่นอนพอได้เรื่องของ ซี พี ไอ มาปุ๊บเนี่ย ได้ตัวเลขดัชนีมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คิดง่ายๆเลยครับ จากฐานปัจจุบันนะครับ มองไปนะครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เช่น สมมุติว่าจากฐานปี หกสอง เทียบมาในปี หกสาม โตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเรานับเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์เงินเฟ้อเวลาที่เขาคำนวณกัน อันนี้ก็เล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะครับ คือเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย บางคนคิดว่า เอ้ย ที่มาที่ไปเนี่ย มันคืออะไร นิยามมันคืออะไรนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของปริมาณเงินในระบบนะครับ ซึ่งความจริงมันก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่าถ้านิยามแบบเนี้ยน่าจะถูกต้องกว่า ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมันคือเรื่องของระดับราคาสินค้าและบริการที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ นี่แหละเลยเป็นที่มาว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากไหนยังไง โอเค ย้อนกลับมานะครับที่เงินเฟ้อ เราจะได้ตัวของ ซี พี ไอ มาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ซี พี ไอ เนี่ยเหมือนเป็นดัชนี พอเป็นดัชนีเสร็จปุ๊บก็เอามาเทียบนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวเลขนี้ให้ดูน่าจะเห็นภาพ ลองดูตัวเลขนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราบอกไปแล้วว่าปี สองห้าหกสอง เนี่ยฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราดูง่ายๆเลยก็คือ ถ้าพฤษภาปี หกห้า เนี่ยมีค่าดัชนีโดยรวมทุกรายการนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยหกจุดหกสอง เราก็มองง่ายๆว่ามันโตขึ้นมาจาก ช่วงฐาน หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือโตขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้เนี่ยที่เมื่อกี้เราบอกว่า เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยเขาเอาตัวเลขดัชนีนี้นะครับก็คือ หนึ่งร้อยหกจุดหกสอง ใช่ไหมครับมาหาค่าที่เติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับพฤษภาหกสี่อ่ามันก็จะได้เป็นตัวเลข หนึ่งร้อยหก หาร เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า นะคิดง่ายๆซึ่งมันโตขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละครับคือที่มาว่า เจ็ดจุดหนึ่ง มันมาจากไหนนะครับแล้วบางทีเวลาในข่าวประกาศเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะว่าอันเนี้ยคือเทียบกับเดือนพฤษภาปีที่แล้วแต่บางทีเราก็จะบอกว่าเอ้ยให้มีเทียบกับเดือนก่อนจะเป็นเท่าไหร่เราก็บอกว่าเราเอาดัชนีเดือนพฤษภา เทียบกับเดือนเมษาก็เอาหนึ่งร้อยหกหารด้วย หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งห้า นะครับมันก็จะดูตัวเลขเนี่ยโตมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของที่มา ทีนี้เนี่ยเราบอกว่าโอเคถ้ามองแค่เป็นเดือนเดียวเนี่ยมันโต เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับในเดือนพฤษภาเดือนเดือนพฤษภาปีนี้เทียบกับเดือนพฤษภาในปีที่แล้วเนี่ยโต เจ็ดจุดหนึ่ง แต่ว่ามองเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยค่าเฉลี่ยทั้งปีนะครับซึ่งอย่างตัวเลขที่วัดมาเนี่ยมันจะเป็นมกราถึงพฤษภาห้าเดือนนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงเจ็ดนะมันอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูในอนาคตต่อไปนะครับว่า อีกประมาณ เจ็ด เดือนเนาะนับไปนะครับมิถุนาถึงธันวาเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นตัวเลขบวกกันแล้วมีค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะครับคาดการณ์จากหลายๆที่ก็บอกว่าน่าจะแตะเกินห้าแน่นอนก็เดี๋ยวรอดูกันครับแน่นอนครับว่าเงินเฟ้อที่เราคำนวณกันเนี่ย ในประเทศไทยนะครับความจริงไม่ได้มีแค่ดัชนีเงินเฟ้อทั่วไปที่เราดูกันหรือว่า ซี พี ไอ แบบปกติเท่านั้นนะครับความจริงมันมีหลายดัชนีครับอันนี้ขออนุญาตเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับเป็นเรื่องของดัชนีที่เขาใช้กันเนี่ยอย่างเวลาที่เราได้ยินประกาศนะครับว่าเป็นดัชนีเงินเฟ้อเนี่ยเขาใช้ตัวเลขอ้างอิงมาจากดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเนาะอันนี้ก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบใช้กันบ่อยๆนะครับเขาเรียกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือเขาเรียกว่า core inflation มันก็คือการคำนวณหาเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาจะตัดกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาหารกับพลังงานซึ่งเราสังเกตว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในบางตำราเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีการแทรกแซงของรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างง่ายเขาก็เลยตัดสองตัวนี้ออกนะครับทำเป็น core inflation ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้ทางผู้ทำนโยบายนะครับก็หลักๆเช่นแบงก์ชาติเป็นต้นเนี่ยเขาจะได้อ้างอิงตัวเลขเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้ว่าจะดำเนินการอย่างไรจะปรับขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยยังไงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีดัชนีผู้บริโภครายได้น้อยผู้บริโภคเขตชนบทดัชนีราคาผู้บริโภคระดับจังหวัดอะไรต่างๆอีกหลายตัวนะครับอันนี้ที่บ้านเราทำกันนะครับก็อันนี้เป็นความรู้ประกอบไว้นะครับว่ามีหลายดัชนีนะแต่ว่าที่เราใช้ทั่วไปก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยแหละครับที่เราใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอันนึงที่อยากให้ทราบนะครับว่าพอเราพูดถึงตะกร้าเงินเฟ้อใช่ไหมครับ แต่ละประเทศเนี่ยสัดส่วนไม่เท่ากันนะครับ อย่างเมื่อกี้เราบอกไปว่าในบ้านเราเนี่ยเน้นในส่วนของตัวที่เป็นอาหารเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยสัดส่วนก็จะใช้ไม่เท่ากันครับ หรือว่าเราเนี่ยถ้าเอามาประยุกต์ใช้เรื่องของเงินเฟ้อของตัวเองขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็อาจจะใช้ตะกร้าเงินเฟ้ออาจจะแอบไม่เหมือนกับของทางฝั่งภาครัฐก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดอะไรเนาะ แต่ว่าเราอยากมาเล่าให้ดูว่ามันก็มีมาตรฐานแตกต่างกัน อย่างเช่นอันนี้สิงคโปร์นะครับ สังเกตว่าถ้าดูในปี สองพันสิบเก้า เนาะ เรามีสัดส่วนที่ใช้เรื่องของคำนวณราคาอาหารเนี่ยอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บ้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องของ transport เนาะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งจัดสรรกันไปตามตะกร้าของแต่ละที่นะครับ สังเกตว่าสิงคโปร์ก็จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ หรือว่าอันนี้อย่างของสวิตนะครับ ส่วนที่เป็นอาหารนะที่เป็นสีชมพูอ่อนๆเนี่ย สังเกตว่ามีสัดส่วนในตะกร้า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วมันก็จะไปเยอะกับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เราก็ตะกร้าของสวิตก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ หรือว่าตะกร้าของสหรัฐเนี่ยมีสัดส่วนที่เป็นอาหารอยู่ สิบสี่ แต่ว่าในกลุ่มที่เป็นเรื่องของ housing นะครับ ก็คือเรื่องของบ้านเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเทศจะมีพฤติกรรมมีวัฒนธรรมอย่างไรในการคำนวณตะกร้าเงินเฟ้อนะครับ ก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าแต่ละประเทศมันจะมีอัตราเงินเฟ้อสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยทิศทางมันจะ วิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องน่ารู้ถัดมาก็คือ แม้ว่าจะบอกว่าเงินเฟ้อก็จริงนะครับ แต่ว่าคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันคือมองเป็นภาพรวมๆ แสดงว่าโดยรวมๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นทุกตัวนะครับ อย่างลองตัวอย่างของที่สหรัฐนะครับ ตลอดตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราพบว่าตัวที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องของ medical care ครับ ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพนะครับ อันเนี้ยโอ้โหเรียกว่าขึ้นแบบไม่มีลงเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางใช่ไหมครับ สีเขียวๆเนี่ยก็อาจจะยังมีขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะครับ หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่ ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเนาะ สีส้มๆนะ apparel เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มเหล่านี้นะครับ เรียกว่าอยู่ทรงๆนิ่งๆเลย ไม่เพิ่มนะครับ อ่า สังเกตว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะ สำหรับสินค้าแต่ละหมวดนะครับ หรือว่าอย่างของประเทศไทยเองเนี่ย อันนี้เอาตัวเลขสดๆร้อนๆมาเลยนะครับ ตัวเลขไหนที่เกินร้อยไปเยอะแสดงว่าเฟ้อเยอะ ตัวเลขไหนที่ต่ำกว่าร้อยหรือว่าเกาะๆอยู่แถวร้อยเนี่ย แสดงว่าเฟ้อไม่เยอะ สังเกตว่าที่เยอะคืออะไรครับ อาหารใช่ไหมครับ เรื่องของเรื่องของการขนส่งนี่ถือว่าเฟ้อเยอะเลย แต่ว่าบางตัวเนี่ย ก็ยังอยู่ ไม่ถึงร้อยนะครับ หรือว่าเกาะเกาะร้อยอย่างเช่นเรื่องของสินค้าหมวดเครื่องนุ่งห่มรองเท้าเนี่ย ถือว่าไม่เพิ่มเลยนะ เมื่อเทียบกับปีฐานปี หกสอง เนี่ย ถือว่าไม่เฟ้อเท่าไหร่ หรือว่าเรื่องของการบันเทิงต่างๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เฟ้อเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับฐานที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็จะได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายส่วนไหนเยอะ ก็จะต้องแบกรับภาระเงินเฟ้อเยอะ ซึ่งแต่ละคนก็ลองจัดสรรกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไร อีกอันนึงนะครับ เติมให้โดยเฉพาะเลยสำหรับหลายๆท่านที่อยากรู้เนาะ โดยเฉพาะบางคนที่กำลังอยู่ในวัยที่ใกล้เกษียณนะครับ หรืออยู่ในวัยที่เกษียณแล้วก็ไม่พ้นเรื่องของการดูแลสุขภาพ ที่จะต้องนำมาเป็นปัจจัยพิจารณานะครับ เป็นยังไงเรามาดูเลยนะครับ ดัชนีเงินเฟ้อครับเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านสุขภาพนะครับ เราพบว่าถ้าดูโดยรวมๆนะ ก็จะมีเรื่องของค่ายากับค่าเวชภัณฑ์นะครับ ที่แอบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เป็นในบ้านเรานะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลประกอบเอาไว้นะครับ ว่าความจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของเกี่ยวกับดูแลสุขภาพเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายบางส่วนเหมือนกันที่เติบโตขึ้นมานะครับ ดังนั้นใครที่มีการวางแผนเกี่ยวกับการเกษียณ โดยเฉพาะกลุ่มสูงวัยนะครับ มีเรื่องของสุขภาพเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านยา ทางด้านค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็ต้องมองประเด็นนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า ยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยเงินเฟ้อเฉลี่ยทบต้นจริงๆเป็นเท่าไหร่กันแน่อ่ะอย่างเมื่อสักครู่เราเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผ่านมาแล้วประมาณ ห้า เดือนเฟ้อประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า แต่ย้อนหลังกลับไปนะครับ เราพบว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ มีมาสูงเยอะๆจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นเงินเฟ้อในช่วงประมาณสักปี สองพันหก นะครับ ปี สองพันห้า ปี สองพันแปด นะครับ ที่มีอัตราเงินเฟ้อค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็งกันคาดว่าในช่วงปีเนี่ยกับปีหน้าก็น่าจะสูงอีกสักสองปีนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูเฉลี่ย ยี่สิบ ปีย้อนหลังนะครับ เงินเฟ้อเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าหก ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา ตัวเลขเนี่ยบอกให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะประมาณการเรื่องของเงินเฟ้อในอนาคตนะครับ เวลาที่ใครอยากจะวางแผนในการเกษียณ หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในการเกษียณเนี่ย ก็ลองลองพิจารณาเอาตัวเลขประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใครที่มองเผื่อเหลือเผื่อขาดหน่อยเนี่ย ประเมินระยะยาวนะครับ ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พอใช้ได้นะครับ เกี่ยวกับการวางแผนในเรื่องของการเกษียณครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์เงินเฟ้อทั่วโลกเป็นอย่างไรนะครับ ลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มประเทศหลักๆนะที่เราอยากรู้กันนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าประเทศส่วนใหญ่นะครับ มีอัตราเงินเฟ้อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่า ก็เป็นตัวเลขที่สูงหมดเลยนะครับ น่าตกใจ อย่างเมื่อสักครู่ของไทยเราทราบไปแล้วนะครับ ตัวเลขที่ประกาศในช่วงเดือนพฤษภาโตไป เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะ หรืออย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แปด นะครับ ทางที่อังกฤษ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพอเมื่อเขาเจอกับประเด็นเหล่านี้ สิ่งที่ประเทศต่างๆจะเน้นทำกันไปก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการปรับอัตราตัวเลขเรื่องของดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ อย่างน้อยก็จะมีผลเรื่องของเงินฝาก เรื่องของเงินกู้นะครับ ที่จะมีผลมา โดยหลักๆคอนเซปต์เนี่ย เวลาเจอเงินเฟ้อเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องประเมินแล้วว่า ปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากทางอุปสงค์หรือว่าอุปทานนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโครงสร้างแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เห็นภาพชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเขามีการจ้างงานที่ค่อนข้างชัดเจน ถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยจะมีประเด็นเรื่องข้าวของแพงบ้าง แต่ว่าการจ้างงานเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยไม่ลังเลที่จะปรับเพิ่มเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่อย่างบ้านเราเนี่ย สังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ เห็นข่าวเหมือนกันแบงก์ชาติก็ออกมาเสียงแตกนะครับว่าเอ๊ะ จะขึ้นดอกหรือไม่ขึ้นดอกดีนะครับ ก็ยังเขาเรียกว่าเสียงค่อนข้าง ดีเบตกันค่อนข้างเยอะนะครับ ประเด็นหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องของ ข้าวของเราเนี่ยหรือเราเรียกว่าทางด้าน supply นะครับ คือของแพงจริงๆ แต่ว่าประเด็นทางด้านอุปสงค์เนี่ยก็คือมองเรื่องของการจ้างงานต่างๆเนี่ยภาพก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่ามีการจ้างงานกันจริงๆหรือเปล่านะครับ ดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะช่วยบรรเทาได้ในกรณีที่เป็นเงินเฟ้อที่เกิดจากกรณีเรื่องของอุปสงค์นะครับ หรือว่ากรณีที่เศรษฐกิจมีการเติบโตร้อนแรงเนี่ยใช้ดอกเบี้ยเข้ามาช่วยได้ แต่ว่าเวลาข้าวของแพงเนี่ยบางทีใช้เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ก็แอบจากการเป็นการเกาไม่ถูกที่คันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองมาดูกันนะครับว่าเวลาที่จะบริหารจัดการเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย ทางผู้ทำนโยบายเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางธนาคารกลางนะครับ หรือว่าเป็นทางฝั่งของภาครัฐบาลเองเนี่ยก็จะต้องร่วมมือกันช่วย support ประชาชนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทางฝั่งผู้ทำนโยบายจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่อย่างที่เราเห็นแน่ๆนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย พอมีการเพิ่มเติมเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เรื่องของตลาดหุ้นหลายประเทศนะครับแอบลงอยู่เหมือนกันเพราะเรื่องความกังวลเนาะพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้นทุนในการทำธุรกิจอย่างน้อยก็รู้แล้วว่ามันจะต้องสูงขึ้นแน่นอนครับก็ลองมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายประเด็นเลยก็คืออ้าวเรารู้แล้วว่าเงินเฟ้อนะครับประเด็นที่มาคือคำนวณมาแบบนี้ตะกร้าเงินเฟ้อเป็นแบบนี้ แล้วเราจะจัดการตัวเองอย่างไรกับเงินเฟ้อนะครับผมก็ ให้ไอเดียคร่าวๆเอาไว้นะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีผลแน่นอนแหละเกี่ยวกับใครที่อยากจะวางแผนในการเกษียณนะครับมีผลแน่นอนคือถ้าใครที่วางแผนเงินเฟ้อเนี่ยประเมินไว้น้อยนะครับระยะยาวประเมินไว้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราบอกว่าเราอาจจะต้องเตรียมเงินที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยอยู่เป็นตัวเลขหนึ่งเนาะอย่างตัวเนี้ยเราบอกว่า ใช้อยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ปีละ สามแสนหกหมื่น นะครับเราพบว่าถ้าเราประมาณการตัวเลขเงินเฟ้อไว้น้อยหน่อยเนี่ยอยู่สักปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราพบว่า ตอนแรกเลยวันที่เกษียณเนี่ยใช้อยู่ สามแสนหกหมื่น แต่ว่าผ่านไปปีที่สิบเนี่ยเราจะใช้อยู่ สามแสนเก้าหมื่น ปีที่ยี่สิบโตขึ้นเป็น สี่แสนสามหมื่น นะครับโดย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเราจะต้องเตรียมเงินไว้ สิบ ล้านเนาะอันนี้ยังไม่ได้มองเรื่องของภาพการบริหารเงินนะครับอันนี้เรามองเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเราประมาณการหรือว่า เรื่องของสมมติฐานเงินเฟ้อเนี่ยที่ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องเตรียมเงินมากขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราบอกว่าอ่ะมองระยะยาวเลยว่าอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมเงินเฟ้อไว้ให้เยอะขึ้นอีกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะใช้ตัวเลข หนึ่ง สอง หรือ สาม เนี่ยเป็นเรื่องที่แต่ละคนนะครับจะตีความไปแตกต่างกันเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมองเรื่อง ตะกร้าเงินเฟ้อของตัวเองเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหน อย่างตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าแต่ละประเทศยังใช้ตัวเลขเงินเฟ้อเรื่องของตะกร้าเงินเฟ้อไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อระยะยาวเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยของไทยเจอไปเท่าไหร่นะครับ เวลาเราประมาณการค่าใช้จ่ายในการเกษียณเนี่ยก็ลองไป พิจารณาดูได้นะครับว่าจะใช้ตัวเลขไหนนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ แต่ว่าถ้าน้อยเกินก็อาจจะมองว่า ไม่ค่อยสบายใจนะครับ เวลาที่จะเจอในอนาคต แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามองแบบระมัดระวังเกินเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเตรียมเงินไว้มากเพียงพอหรือเปล่านะครับ ถ้า เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยในวัยเกษียณเราจะทำอย่างไรดีนะครับ อย่างแรกก็คือการทำรายรับรายจ่ายแล้วก็วางแผนค่าใช้จ่ายนะครับ พอเราเจอเงินเฟ้อเนี่ยบวกกับเรื่องของวัยเกษียณเนี่ยเป็นวัยที่ไม่มีรายได้แล้วจำเป็นที่จะต้องพึ่งรายรับจากเงินที่เราบริหารจัดการใช่ไหมครับ ดังนั้นการใช้จ่ายแต่ละทีเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวัง ดังนั้นแนะนำนะครับอยากให้ทำรายรับรายจ่ายแล้วก็วางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นแรกที่จะช่วยจัดการกับประเด็นของเงินเฟ้อที่เจอได้นะครับ คงยังไม่ได้แนะนำนะครับว่าจะ ให้ประหยัดดีไหมอะไรอย่างไรนะครับ เพราะว่าความต้องการในการใช้จ่ายเงินของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน แต่ผมว่าอย่างแรกที่ควรทำเนี่ย ควรบันทึกรายรับรายจ่ายก่อน จะได้รู้ว่าธรรมชาติของเราในแต่ละวันเนี่ยหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายกลุ่มไหนประเภทไหนบ้างนะครับ แล้วก็สามารถนำข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ยมาวางแผนการใช้จ่ายต่อได้ครับ อันที่สองนะครับ บางทีเงินเฟ้อเนี่ยทำให้เรื่องของการใช้จ่ายเราเนี่ยมันทำได้อย่างน้อยลงใช่ไหมครับ ก็จำเป็นที่จะต้องหารายได้พิเศษหรือว่าสร้างรายได้พิเศษขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใครหลายคนที่วางแผนกำลังจะเกษียณเนี่ย อาจจะมองเรื่องของโอกาสในการสร้างรายได้พิเศษขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยมีช่องทางในการสร้างรายได้พิเศษเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเรามีพื้นที่อินเทอร์เน็ตนะครับที่จะเป็นพื้นที่ใช้ในการสื่อสารใช้ในการเล่าให้ฟังได้ว่าตัวเราเนี่ยมีข้อดีข้อเด่นอย่างไรใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่จะสามารถที่จะ พี อาร์ ตัวเองครับในการที่จะหาช่องทางสร้างรายได้พิเศษได้ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันเลยครับ ก็คือเรื่องของการลงทุนครับ แน่นอนว่าลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง แต่ว่าการที่ไม่ลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นกัน สมมุติว่าใครที่เกษียณขึ้นมาเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเสี่ยงเลยเก็บเงินไว้ที่ปลอดภัย เราจะนำเงินเนี่ยไปไว้ในเงินฝากธนาคารแบบ safe ๆอย่างเดียวเนี่ยเชื่อว่าระยะสั้นนะครับ เงินจะพอใช้ แต่ว่าพอผ่านไประยะยาวเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่เห็นใช่ไหมครับ จากเดิมถอนใช้ปีละ สามแสนหกหมื่น แต่ว่าผ่านไปสิบปี การใช้เงินเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเงินเฟ้อก็ต้องมีเข้ามาใช่ไหมครับดังนั้นยังจำเป็นอยู่ที่จะต้องลงทุนเพียงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกบริหารจัดการได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับก็ศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการต่อไปนะครับก็จะช่วยจัดการในเรื่องของเงินเฟ้อที่จะเจอในอนาคตแล้วก็เจอในปัจจุบันได้นะครับ ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเกร็ดความรู้เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับก็หวังว่าเนื้อหาที่เราพูดในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อย หรือใครที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการลงทุนโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเกษียณนะครับหรือว่าอยู่ในวัยที่เกษียณเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะครับที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกันจนถึงตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของวันเกษียณนะครับการลงทุนเพื่อวัยเกษียณเนี่ยมาให้กับทุกท่านได้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ